สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ เต็มเต็มอ่ะถ้าใครจะมาเป็นสปอนเซอร์ผมก็เต็มเต็มอยู่แล้วนะครับก็ดูกันเอาเองนะทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อเย็นนะผมก็โชว์ผมก็พูดตลอดอ่ะถ้าเป็นน้ำผมก็กินได้ตลอดอ่ะถ้าเป็นสปอนเซอร์นะ
ใส่ใส่ใส่
ทุกวันนี้ผมนอนผมก็ผมก็ถืออย่างเงี้ย
จัดเต็มกับน้ำมันเครื่องยูนิคและ coolant ไกสติน
อยาก
เอาไว้ให้ลูกค้าใช้ต่อ
ใช่
นะครับเพราะว่ารถเพิ่งถ่ายของเหลวมา
เรามาทำมาแล้ว ก็จบคลิปกันแบบสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้สัมภาษณ์ไม่อยากให้สัมภาษณ์นะครับเขาก็ ไม่สะดวกนะครับทีนี้เราก็ได้จัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับรถ ซี แอล ห้าร้อย นะครับจัดส่ง
ฟรี
เอ้ยเฉียบอย่างเงี้ยอยู่กันยาว <laughs> อย่างเงี้ยเดินทางกลับไปเอารถต่ออีกหนึ่งคันแล้วก็ ไป ร้านล้อแล้วก็กลับโชว์รูมนะครับภารกิจเราแต่ละอย่างถือว่า วันวันหนึ่งอะนะ เยอะปะ
แล้วแปลว่าบ่ายสองแล้วอะ
ใช่ นี่ยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผมต้องรีบเก็บงานรถส่งรถลูกค้านะครับยังไม่ได้แวะกินข้าวเลยนะเจอกันนะครับผมกำลังเดินทางกลับแล้ว บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกันด้วยนะครับผมลากันไปก่อนนะครับคำคมที่อยากจะฝากนะครับยามที่เราเป็นทุกข์หรือสุขแค่หัวหน้ายามก็ดีใจขอบคุณครับ
อะไรวะ